มีสองคู่
กินเลย
แซ่บบ่
กับ
กินหมด
ใส่ไข่มุกกินเบิ่งดู
บ่
กับ
ไข่มุกบ่กิน
มักดอก
ไข่มุกมันว่ามันเหม็น มันสิกินดิน้อยๆกิน
อีดีมากมันโคตรพอมัน
กินคือคือกินนั่น
คือหูจักว่ามีทุเรียน
หยิบยอมพร้อม
นะ
กินไปกินมาก็ว่า
โอ้ย เอามาให้แต่เช้ามันก็สิมาพวมลงมาพอดี
อ๋อ
อืมแล้วไปให้
ไข่มุกมันบ่มักมันว่ามันเหม็น
ส่งอือ
เอา
นี่มา
มาพอดี
ไปกินเสียงเสือ
ใส่กินให้เบิ่งดูกินเป็นอยู่บ่
เอาให้มันดี
นี่แหมลูกนี่แหมนี่ นี่นี่นี่
กินไปบอกไอ้ไปก็บ่กินคือกูระบัวอยู่ตัวนี้
บ่กินโลด กินโลด
ไปกินข้าวหวานก่อน
เอาแกะให้เพิ่นแหน่แกะให้เพิ่นแหน่ให้เพิ่นกินลองเบิ่งดูเพิ่นสิกินอันนี้น้อยๆนี่ให้เพิ่นนี่มันบ่กินบ่กินกะด้อดอก
เนื้อนิ่มดีกว่ามันเนื้อหนาว
กินน่ะกินน่ะ
เบิ่งติล่ะเบิ่งเบิ่งชิมเบิ่งติล่ะ
บาดจะคล้องไปซื้อนะคือกินหน่อยอ่อนเลย
แม่เขียวๆนี่บ่
เออ
ผู้ใดว่ามันกินบักทุเรียนไงมันบ่กิน
มันมันมัน
โอ้ย
มันกินไหน
อร่อย อร่อยไหม
เอา
เอากินรส
เบิดเจ้านั่นนั่นไปกินน้ำเมียนเพีย
อ๋อ
นั่นล่ะเห็นบ่มันบ่กิน
เอาแม่กินด้วยถูกอีกคนละ
เอากิน กินในเบื้องกันน่ะ
บ่กินละบ่กินแล้วล่ะบ่กินเป็นละมัน
ยัง เอาไปอีก
เออเนี่ยกินนี่ดีลูกหมดตั้งนั้นแหละได้แต่ตัดสองคู่แล้ว
ดีแล้ว เออ
อืม
เป็นจั่งใดแซ่บอยู่บ่
สองลูกคนละลูกก็พอตรงหลังไง
แซ่บบ่ เออจั่งแม่นกินคือเนาะบ่อยากก็อย่ากินลูกน่ะเห็นบ่มันบ่กินเดะมันเอาวางไว้เห็นบ่นี่
บ่
อย่าตาเบิ่งอื้อไปเลียซื่อซื่อมันบ่กิน
หิวแห้ง
มันเฮ็ดหน้านี่แหละ
แต่มันหวานเนี่ยล่ะ
มันบ่กินบ่กินก็บ่ต้องแกะลูกมันเปลืองลูกคันบ่กินนะ
ไม่ได้ด่าเลย
โอ๊ย
เลยล่ะมั้ง
อมคนหน่อย。